ครับผมหลังจากจัดทรงจัดทรงเรียบร้อยแล้วก็ถ่วงประชิดล้อเรียบร้อยนะครับ ช่างก็จะทำการตั้งศูนย์นะครับ ตั้งศูนย์ตอนนี้ช่างก็หาค่าเฉลี่ย ค่าศูนย์ของรถนะครับ จับ จับ center ทั้งสี่ล้อนะครับ จับ center จับศูนย์ล้อทั้งสี่ล้อนะครับ เพราะว่าโหลดหน้าหลังเลยครับโหลดหน้าหลังนะครับยิงกล้องด้วยสามมิตินะครับ ยิงกล้องด้วยสามมิติ เครื่องจอห์นบีนนะครับจากอิตาลี ปั๊บตอนนี้ก็มาหาค่าพวงมาลัยนะครับ หาค่าพวงมาลัย ความละเอียดนะครับผมเครื่องเราจะ calibrate calibrate ทุกๆสี่เดือนนะครับ เครื่องตั้งศูนย์เราจะ calibrate ทุกๆสี่เดือน ช่างจะมา calibrate ให้ ค่าจะเพี้ยนหรือไม่เพี้ยนเราก็จะ calibrate ทุกๆสี่เดือนนะครับ เพื่อความละเอียด ของงานที่ออกไป ตอนนี้หาข้างซ้ายเสร็จก็หาค่าเฉลี่ยข้างขวานะครับ สังเกตดูที่สีเขียวนะครับพอเข็มชี้ที่สีเขียวปั๊บ แล้วเสียงเครื่องจะดังนะครับอ่าถือได้ค่าเฉลี่ยแล้วก็กลับมาที่ตรงกลางนะครับ ตั้งองศาพวงมาลัยความตรงของพวงมาลัยนะครับ เราก็ล็อกเอาไว้นะครับผมล็อกไว้ พอได้ค่าตรงนี้แล้วก็ปั๊บเดี๋ยว เราจะดูค่า caster camber นะครับแล้วก็ค่าของ toe ว่าจะเพี้ยนไปสักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นมาเป็นกราฟอ่าเป็นจอที่หน้าจอนะครับ จะเป็นค่าเฉลี่ยขึ้นมา ให้เราได้เห็นนะครับ ลูกค้าสังเกตดูได้นะครับ ครับ
ด้านหลังด้านหลัง
รอหลังนะครับรอหลัง นิดหน่อยครับ
โอ้ คัตเตอร์ไม่ได้โทรไม่ได้
Caster ไม่ได้ toe ไม่ได้นะครับ caster เพี้ยน toe เพี้ยนเพี้ยนเยอะครับเพี้ยนเยอะ ดูจาก นะครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวช่างก็จะทำการตั้งศูนย์ปรับลูกเบี้ยว ลูกเบี้ยว ข้างหน้านี้นะครับ ช่างจะทำการตั้งศูนย์ สำคัญนะครับไม่งั้นจะกินยางครับผม รถก็จะไม่เกาะถนนเท่าที่ควรนะครับถ้าศูนย์ไม่ได้ ตั้งแต่โทรเอาพวงมาลัยตรงอย่างเดียวไม่ได้นะครับเราต้องปรับค่า caster camber ให้ด้วยนะครับ สังเกตดูเข็ม แล้วช่างปรับปั๊บเข็มก็จะจะวิ่งตาม ค่าที่ช่างเขาปรับองศานะครับ เห็นไหมครับ อ่า อย่างช่างจะขันปุ๊บ อ่าเข็มก็จะขึ้น ช่างคลายน็อตลูกเบี้ยวแล้วก็จะทำการปรับ องศาครับผม นะครับเข็มก็จะขึ้นมานะครับ สังเกตดูนะครับ รถแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อ ค่าเฉลี่ยไม่เท่ากันนะครับ ยางแต่ละยี่ห้อ แต่ละเบอร์ก็ไม่เท่ากันครับอยู่ที่ประสบการณ์ของช่างล้วนๆเลยครับ เครื่อง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ประสบการณ์อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ต้องไปด้วยกันนะครับ ช่างกับเครื่องต้องไปด้วยกันครับผม เห็นไหมครับ ต้องมีการเผื่อหน้ายางด้วยนะครับเพราะว่ารถลูกค้าได้ใช้งานมาแล้วประมาณปีกว่า ครับผมต้องช่างต้องต้องเผื่อด้วยประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ของช่างจะต้องเผื่อหน้ายางด้วยครับ เพราะยางก็ปีกว่าก็การสึกหรอก็พอสมควรแล้วครับ
เกียร์คัตเตอร์
ครับ อ่าเรียบร้อยแล้วครับก็ช่างก็จะออกไปลองรถนะครับ ถ้ายังไงก็มาปรับเพิ่มนิดหน่อย ก็เป็นอันเสร็จพิธี อ่าส่งรถส่งงานลูกค้าได้ครับผม ขอบคุณครับสอบถามได้ครับ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ สาม เจ็ด เจ็ด สอง ด่านเกวียนเซ็นเตอร์แม็กโคราชครับผม ขอบคุณครับ